จะเข้าไปคนเอาไว้
<laughs> หลุ่นหลุ่นหลุ่น
ขี้ลืม เอาพอ พอแล้ว
จ้า โอ้โหเฮ้ย เนี่ย
เออ
ว่าแล้ว
<laughs> มัน กันรอไทยต้องปุ้น
โอ้ตะปูนไปตกปีไว้ลูก
ก็ว่า อีกา <laughs> บ่ตันไปเตอก้าเออกำลังไปฮะเหรอ โอ้สแหล่บอกอันนี้ให้เบิ่มมาช่วยอันบ่ได้หดน้ำสักเถื่อน
มันต้องใจอย่างนี้
เนาะ
ไอ้ตอนแรกก็ใช้หัวตีอะใส่บุกล้วยจ๋ามันบัดท่า
ขอบคุณหลายๆเจ้า
เนี่ยมันเขาโอ้โหน้อย
ยังอีนี่ซา ใจ
สองแถวนี่ลงแบบพูดแล้วนะ
ไปนี่ก็ถึงแล้ว
แห้งก็แห้งแก
นี่ก็ฝนตกเลยอะ
เป็นประเภทก่อนนะ อ่ะเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดแล้ววะฮะ
เปิดแล้วว่าหัว้มาแทงเหรอ
โอ
ครับไอ้พวกแกะหัวมันไป
เดี๋ยวกับพี่ได้กันเนาะเจ๊ฮะนะหกหุน
หกหัวนี่นะ
เจ้าหกหุนนั่นนะปิดไว้ก่อนเนาะ
อืม
เออปปิดเด้อ เปิดทั้งกะฝนไม่ใช่ตก
แต่แล้วยังไงพ่อปิดเมื่อใดอ่ะ
เดี๋ยวนี้อย่าไป